นายย้ายมวลสารบ่อยมากในรายการของเรา แต่เคยสงสัยไหมว่าการ teleport นั้นทำงานยังไง การเดินทางข้ามกาลเวลามีหลายวิธี มาเริ่มกันที่อุโมงค์เวลา นายอยากไปไหนล่ะ ออสเตรเลีย ไม่มีปัญหาเข้าไปได้เลย อุโมงค์เวลาอวกาศสามารถส่งนายไปไหนก็ได้ในจักรวาล ในเพียงเสี้ยววินาที เวลาเดินเร็วอานี่ แค่นายผ่านเข้าไปไม่กี่วินาที แต่เวลาบนโลกจะผ่านไปหลายทศวรรษมาก ยินดีด้วยอานี่ นายอยู่ที่ออสเตรเลียในปี สองพันห้าสิบ มันอึดอัดนิดหน่อยนะ และถ้านายอยากย้ายไปไหนมาไหนแถวนี้ quantum teleport ช่วยในเรื่องนี้ได้ ร่างกายของนายมีเซลล์ หนึ่งร้อย ล้านล้านเซลล์ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่งร้อย ล้านล้านอะตอมต่อเซลล์ และแต่ละอะตอมประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆ ควอนตัมสามารถช่วยนาย teleport เดินทางไกลๆได้ จะดีมากถ้าจะมีคนช่วยนายสร้างเครื่อง teleport แบบควอนตัม ดูซิว่าใครอยู่ที่นี่ ริกและมอร์ตี้ อานี่ใช้แบบที่พวกเขาวาดมาสร้าง teleport ทันที เพื่อที่จะได้ตะลุยจักรวาลหรือแม้แต่จักรวาลอื่นๆ teleport พร้อมแล้ว เข้าเครื่องได้เลย ต้องแน่ใจนะว่าไม่มีใครอยู่ข้างในนอกจากอาโน ในการ teleport แบบควอนตัมร่างเดิมจะสลายไป และจะถูกสร้างร่างขึ้นใหม่ ไม่มีอะไรเสียไปมากกว่านี้แล้ว ว้าว บอกนายแล้ว ตอนเครื่องทำงานต้องมีแค่นายอยู่ข้างในนั้น อย่าแตะอะไรในห้อง นายทำอะไรลงไป ดี เอ็น เอ นายถูกผสมกับแมงป่อง แล้วส่งผ่านระบบดาวเทียม จนเปลี่ยนคนบนโลกกลายเป็นมนุษย์แมงป่องหมดแล้ว นายทำลายมิติ ซี หนึ่งสามเจ็ด เจ้าทึมอานี่ ริกและมอร์ตี้เดินทางกลับไปยังจักรวาลเดิม ซึ่งไม่มีตัวประหลาดเดินได้ แต่ทำได้แค่สองสามครั้งนะ ฉันไม่อยากเห็นนายต้องเป็นแบบนี้ที่นี่เลย กลับออสเตรเลียกันเถอะ โชคดีที่ฉันบันทึกข้อมูลควอนตัมของอาโนไว้ เลยกู้ร่างเก่าที่ไร้ประโยชน์ของเขาได้ อานี่ควรคลานเข้าไปในอุโมงค์เวลาตรงบ้านของนายในปี สองพันสิบแปด และอย่าลืมสร้างแบบร่างตัวเองด้วยล่ะ รู้แล้วสิว่ามนุษยชาติจะสร้าง teleport ในปี สองพันห้าสิบ ได้ไง กด